มาโอ้ฝั่งกันเหรอ โอ้ว้าวเอาเว้ยล็อกเขาหน่อยเว้ยโชว์ตึงๆหน่อยเว้ย รถกูดูลองให้ป่ะ เมย์เดี๋ยวกูเรียก
เออ
เสียงไม่ไหวแล้วง่วงเลย ได้
กูยังไหว
ได้ ได้
I'll find you.
มีตัวหนึ่ง Chamber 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 อยู่หน้ากูอยู่ลึกหน่อยมีตัวเดียวนะมีตัวเดียว หายไปแล้วบอกไม่โอ้เชี่ยบีเข้า
กลับไปแล้ว
what the fuck บีแล้ววะ เอ้า ไอ้สัตว์เลยทำโม
Last player. Where are you?
ตัวว่าสแกนนะ
ไม่มีอ่ะ
มีมันต้องมีอ่ะ
มี
มีมีเดน่า มาละใกล้ละ มึงมีสมองเดี๋ยวกูลืม
ไม่เลยหน้าไม่ตะแปด อยู่แล้ว
โอ้เมย์ไม่ได้คนเดียวเท่านั้น
ทำนี้
Reloading. Reloading.
ไปแล้ววะ
มีคนเทศ
โอ้ย
เทศไป
โอ้แปดห้าเยี่ย
Last player.
ใครวะเอ้ยล็อกใกล้ กลับไปละ แชมเบอร์
รีบ กูบอกอะไรเลยว่าต้องรีบ
โอ้ได้สองตัว ล็อกมีอยู่เยอะเลยวะ
โอ้ มันซับซ้อนมันมันซับซ้อน
แล้วพูดมามึงไง
โอ้กูจะตายแล้ว
นี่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 
โอ้โหเล็งต่ำสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวที่หรือว่าครับถามใจเธอดู ไม่ไหวเหี้ยไม่เอาจริง ทะเลเอาจริงอยู่ลอง
Last player standing. One enemy remaining. Catch them.
โอ้นิดเดียวเอง โอ้ได้เลยเพื่อน เอ็น ที อาร์ นะเข้ามา
เหี้ยสเต็ปมึงวาร์ปเยอะจังนะ
เอาละให้กูก่อนแล้วมา
เฮ้ยเอ็นทีอาร์ คือเหี้ยอะไรอ่ะ
เอา เอ็น ที อาร์ ไงในไทยในไทยในไทยโหลอ่ะ
เฮ้ย
คิดไม่ออกไอ้สัสกูถามเฮียตีให้ละการ สู้ๆนะเพื่อน มึงอยู่ซีหมดเลยวะ เฮ้ยใครดูอะไรวะยัดแม่ เฮ้ยพีเป็นเฮียอะไรเฮ้ยเฮีย
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ยาบ้าถูกด้วยดิเฮียเพื่อนกูก็ดูดดีสัตว์
<laughs>
เที่ยวมันทำมันทำเสียงไงวะมันทำเสียง
ไอ้
คือ
ไงวะเขาบอกว่าต้องแบบ
มึงจะวางไง
เออไอ้เหี้ยมันมันกลายเป็นวะ
เอ
Spike planted.
มันไม่ลิงให้กูเอง
มึงเหมือนลิงเลย
เหมือนเหรอวะ
Enemy remaining.
เหมือนลิงเลย
ไอ้เฮียลิงสมัยไอ้พี เฮ้ยหยุดแล้วกูขอร้องไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลิงสมัยไอ้สัตว์ยัดแม่ ไอ้เหี้ยอ๋อใครเปิดสวนสัตว์วะไอ้เหี้ย
Round before the switch.
เอาแล้วเหี้ยพรุ่งนี้ลิงป่าเต็มแน่ยี่ดิเนี้ย
ใครเป็นสวนสัตว์ใครเปิดสวนสัตว์ใครเปิดเข่าคอแถวนี้วะเนี่ย
บุรีเหี้ยว้า
เฮ้ยเอาดูดูมีโชคด้วยมีโชคด้วยเหี้ย
ว้าว
โอ้ย
พอพอพอ
อันนี้อะไรกันอันนี้อะไรกันอันนี้อะไรกันถามจริง อันนี้อะไรกลางคืนมึงไม่มีเหี้ยมึงอยากเปิดสวนสัตว์กันหรอ ไอ้เหี้ย อย่างรั่ว
โอ้ปวดหัว ปวดหัวเลย
อย่างรั่ว
ไอ้เหี้ย
อย่างรั่วเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแมวกูงงเว้ย
แมวแมวงงแล้วว่ากัน
เฮ้ยลิงลิงลิงกลางลิงกลาง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแมวงง แมวงง
เอ้ยใครดูใครดูแบ็คทัมบ้างวะ
สวยน้องทำเหี้ยอะไรอะ
ไอ้ที่ว่านั่งรถเข็นแล้วโดนถีบปะ
เออ
เอาตรงๆนะ การ์ตูนเรื่องเดียวที่กูดูตอนเนี้ย
กูจะอ้วกกับธนูแม่งอยู่เลยเหี้ยดีสัดดีเป็นลูกชิ้นเลย
คือ
งงเหมือนกัน
นั่งรถเข็น
ไอตอนนู้นน่ะมันคือคนเดียวกันเว้ยแต่ว่าอันนี้มันเอามารี reboot ใหม่
ปืนขาได้ปะ
เออ เออคุยหมดเลย
อุ้ย เนี่ยอะไรขนาดไหนวะ แล้วทำไมล่าสุดมันขาขาดอ่ะ มันโดนตัวอะไรตบมา
โอ้เกือบตายไอ้เหี้ย ฟัก
ไม่รู้
เดนจิมัน
แล้วมีนะ
มันมันใจสลายหรือเฮียแหละแบบมันโดนพระคือมันเหมือนมันเป็นแผนของมาคิม่าเว้ยที่
Player standing. Spike down C.
จะทำให้เชนซอแมนฟื้นคืนชีพอ่ะ เออ
อืมแล้วก็ทำได้
เออแล้วก็ทำได้แล้วก็แล้วก็เดนจิก็หายไป กลายเป็นเชนซอแมน แทน อาจารย์นะเขาเป็นเขาเป็นคนที่ติดติดมาก
คิดฮี
การ์ตูนเรื่องเก่า เอ้ยโอ้โหติดแบบจิตรกรนะไอเฮียติดแบบติดแจ๊กอะ เออแล้วแบบ
เฮ้ยแต่แต่แต่ แต่ไม่ได้จับนมนะ
เฮ้ยได้จับ
จับ จับ
นมปลอมทีนึง แล้วพอมันจับแล้วมันก็เคว้งอะชีวิตเดนจิอะเคว้งอะแบบไอ้เฮียจับจับแล้วมันได้อะไรวะไอ้เฮีย
รอนี้มันจบอ่ะกูค่อยดูกูยังขี้เกียจตาม
แต่แบบเห็นเขาบอกว่ามันทำมันมากเลยไม่ใช่เหรอ
เลิกเหรอ
ไม่รู้กูยังไม่ได้ดู
Enemy remaining.
เอ๊ะเพื่อนกูเกือบนี่
กูจะไปนั่งอ่านมั้ง